สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเดย์ครับกิติศักดิ์วุฒิการครับผม แนะนำชื่อหน่อยครับ
ผมปั๊บพิชัยโคสุวรรณครับ
โอเคครับนี่เป็น buddy ของผมครับ ซ้อมด้วยกันอยู่ทุกวันฮะ เดี๋ยววันนี้ฮะผมจะมา สอนครับการ ใช้ weight training ครับ ที่บ้านแบบง่ายๆครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมา เริ่มท่าแรกด้วยกันครับ การ
เล่นแขนครับผม
แขนด้านหน้านะครับ โอเคครับ แขนด้านหน้าส่วนนี้ครับผม ซ้ายขวาโอเคครับ เราจะสอนด้วยกันอยู่4ท่าครับ โอเคครับ เริ่มครับผมโอเคครับ เรามาเริ่มการฝึกซ้อมครับ ต้นแขนด้านหน้า ท่าที่1ครับ ของผมลักษณะของผมคือง่ายๆฮะผมจะ การวอร์มผมคือเริ่มจากการใช้น้ำหนักเบาก่อน จนไปถึงน้ำหนักที่หนักที่สุดจนผมจะสามารถยกได้นะครับ โอเคครับ เริ่ม ตัวนี้ครับเรียกว่า Easy Bar ครับ Easy Bar วอร์มประมาณ 15 ครั้งครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ครับผมตอนจังหวะขึ้นนะครับหายใจออกฮะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง จังหวะในการที่เรายกนะครับ พยายามทำให้เป็นธรรมชาติที่สุดครับอย่าฝืนมันฮะแล้วก็พยายามใช้กล้ามเนื้อไบเซ็ป เป็นตัว ยกขึ้นมาโอเคครับผม เพิ่มน้ำหนักครับ
ครับผม
โอเคครับผม เซตที่2โอเคครับ15ครั้งเหมือนเดิมครับโอเคนับ 1
ทางบ้านถ้ามีคน save ก็จะดีมากเลยนะครับ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอเคครับ ไปเซตที่3ครับเพิ่มน้ำหนักครับ โอเคครับผม โอเคครับเซตที่3ครับจำนวนครั้งน้อยลง จำนวนเหล็กเพิ่มขึ้นครับผมเซตนี้เราจะใช้12ครั้งครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โอเคครับ โอเคครับผม เริ่มครับเซตที่4ครับผม12 ครั้งเหมือนเดิมโอเคอึ๊บ1 2 3 4 5 6 7ตอนขึ้นหายใจออกครับ8 9 10 11 12 13 14 15เลยอีกต่างหาก <laughs> ก็ สำหรับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับสำหรับท่านี้ครับมันจะมีการจับครับ ของคานนะครับ ที่ผมจับนะครับจะมีด้านในกับด้านนอกนะครับ หลายคนถามว่าเอ๊ะพี่ถ้าจับด้านในกับด้านนอกมันต่างกันยังไงฮะถ้าจับด้านในครับ มันจะมีความรู้สึกคือเราจะได้กล้ามเนื้อ มัดของกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหน้าเนี่ย ชัดเจนกว่าฮะ แต่ถ้าจับด้านนอกปุ๊บเนี่ย จะมีส่วนที่ ออกแรง นอกเหนือจากกล้ามเนื้อด้านหน้าคือหนึ่งกล้ามเนื้อ ปลายแขนนะครับ ปลายแขน แล้วก็กล้ามเนื้อต้นแขนด้านนอกครับ ผมอันนี้ก็จะเป็นการฝึกซ้อม ขั้นสูงต่อไปครับผมโอเคฮะนี่เป็นขั้นง่ายๆฮะที่บ้านนะแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเจอ ท่าที่2ครับของการฝึกซ้อม ต้นแขนครับผมโอเคครับ ท่าที่2ครับผม โอเคครับท่าที่2เราจะใช้ดัมเบลครับ โอเค เราจะใช้การยืนครับการยืนขาครับ ยืนระดับหัวไหล่ฮะ จังหวะการขึ้นนะครับขึ้นเราจะขึ้นสลับ ซ้ายขวานะฮะ จำนวนก็20 ครั้งนะครับข้างละ10ก็ การขึ้น เหมือนเดิมครับตอนจังหวะขึ้นหายใจออก เริ่มครับ 1 2 3 4 5 6ขึ้นบิดแขนครับ7 8 9 10 11 12 13 14 15เป็นธรรมชาติครับ16 17อย่าฝืนครับ8 19 20โอเคครับผม เราจะทำครับอย่างนี้ฮะทั้งหมดฮะ4เซตครับ รวมวอร์มเซตที่1ฮะก็จะเป็น5เซต ครับผมโอเคครับจบท่าที่2ครับง่ายๆฮะ โอเคครับสำหรับการ ทุกท่านะครับที่เราเล่นนะฮะเราควรจะสตาร์ทจากน้ำหนักที่เบาก่อนนะฮะก็คือน้ำหนักที่เบาคือเป็นน้ำหนักที่เราวอร์มฮะ แล้วเราค่อยๆเพิ่มน้ำหนักไปเรื่อยๆครับจนถึงเซตสุดท้ายเนี่ยเซตที่4เนี่ยที่เราซ้อมเนี่ย น้ำหนักต้อง ต่อเซตหนึ่งเนี่ย กะง่ายๆฮะเราสามารถยกได้ประมาณ8 ถึง 12 ครั้งฮะคือ maximum ละคือเป็นน้ำหนักที่มากที่สุดละเราไม่สามารถที่จะยกได้ละ นี่คือการฝึกซ้อม โดยเทคนิคของผมเองนะครับโอเคครับผมเจอกันท่าที่3ครับโอเคครับกลับมาเจอกันท่าที่3ครับ ท่านี้ฮะเราจะใช้เปรียบเสมือนตัวนี้ฮะ เก้าอี้กินข้าวครับที่บ้านครับเก้าอี้กินข้าว ก็อันดับแรกครับนั่ง หาพื้นที่เหมาะๆครับในบ้านนะฮะหาพื้นที่เหมาะนั่ง แล้วก็ใช้ดัมเบลครับ จับขึ้นมาครับ ใช้ ต้นแขนด้านหลังครับ เป็นตัววางกับ บริเวณหัวเข่าครับ โอเคครับ วางลงไปจังหวะขึ้นนับ1 2 3 4 5 6ธรรมชาติครับ7 8 9 10 11 12ครับโอเคครับสลับข้างกัน ทำเหมือนกันครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โอเคครับทำเหมือนกันครับ4เซตฮะเพิ่มน้ำหนักไปเรื่อยๆฮะ โอเคครับเดี๋ยวเจอท่าที่4ฮะ กลับมาพบกันฮะท่าที่4ครับ เป็นท่าในการสาธิตวันนี้ฮะท่าสุดท้ายครับแต่ว่าอาจจะมีท่าอีกเยอะนะครับแต่ไว้วันหลังครับผม ท่าสุดท้ายวันนี้
จับค้อนครับจับค้อน
Hammer ฮะ ภาษาอังกฤษครับเรียกว่า Hammer เหี้ยมครับท่านี้เหี้ยม ฮะ ท่านี้ครับประวัติครับปั๊บอธิบายครับ
ประวัติมันมาจาก ชาวนาชาวไร่ในสวนนะครับทำงานเป็นชีวิตประจำวันเนี่ย
กรรมกรนะฮะ
ครับกรรมกรครับผมแล้ว
โอเคครับกรรมกร
ใช้เครื่องมือทำไร่ทำสวนของตัวเองเนี่ยมาใช้ในการออกกำลัง คือการงอต้นแขนของเราเนี่ยครับ มันจะมีอีกหลายท่าเช่น farmer walk คือคนจับฟางครับจับเดินขนฟางไปเก็บอะไรเงี้ย
โอเคครับสำหรับวันนี้ฮะ
ทุกวันเขาใช้กันเป็นชีวิตประจำวัน
ท่า hammer ก่อน
ครับ hammer ครับ
ท่า
hammer
โอเค hammer นะครับโอเคครับผม hammer ท่านี้ฮะการจับครับจะต่างจากการจับท่าแรกของเรายังไงฮะท่านี้ครับท่าแรกนะครับเราจะบิด
ครับผม hammer ครับ
ปลายแขนออกด้านนอกนะครับแต่ท่านี้ฮะ ผมจะบิดตรงๆฮะ แล้วจังหวะการยกครับยกขึ้นมาตรงๆครับ หนึ่ง นะ ง่ายๆฮะ ลงไปใหม่ฮะขึ้นมาหนึ่ง โอเคครับเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกยิ่งยกยิ่งเหมือนกรรมกรครับ7 8 9 10มีความสุขกับมันครับ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ครับโอเคครับเดี๋ยวผมอธิบายครับท่านี้มันแตกต่างยังไงครับท่านี้ครับเวลาจังหวะเรายกนะครับ ปุ๊บเนี่ยเราจะได้กล้ามเนื้อ ปลายแขนด้านหน้าครับตรงนี้หมดเลย แล้วกล้ามเนื้อตรงนี้ครับอีกมัดหนึ่งฮะมัดเล็กตรงนี้ฮะ ท่านี้ฮะ รับประกันความโหดครับเล่นได้หนักฮะท่านี้ฮะ โอเคครับเดี๋ยววันนี้ผมขอ จบการสาธิตนะฮะการ ซ้อม แขนด้านหน้านะฮะต่อไปเดี๋ยวเราจะพบกับท่าต่อไปฮะ รับประกันความมันฮะ กล้ามสวยงามได้ที่บ้านคุณครับ